สวัสดีค่ะซานเองค่ะ เอาไม่อย่าเพิ่งกลับไปก่อนวันนี้พี่ซานมาเปิดซีรีส์ใหม่ค่ะ น้องโซบะเป็นใคร ขอต้อนรับโซบะเลยค่ะ นี่ค่ะ
เออหน้าคล้ายกันเลย
เฮ้ย แห่ดิ เห็นไหมแห่ด้วย
ภารกิจของซานวันนี้นะฮะซานจะต้องขอมือโซบะให้ได้
โอ้ ง่ายๆ
ไม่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 ใช่ว่าไปจับมือเขาคือเราต้องยื่นมือไปแล้วโซบะต้องเอามือมาให้
ได้ยินว่าโซบะเป็นอะไรนะ เป็นพันธุ์ขี้เกียจ เป็นพันธุ์ขี้เกียจใช่ไหม
พันคอกี้คอกี้
เอา ขอมือหน่อย โซบะขอมือหน่อย ไม่สนใจ ขนมขนม นี่ก็คือแคนตาลูป ไม่รู้ว่าเป็นของโปรดหรือเปล่า แต่ก็มา มือก่อน เนี่ยเนี่ยเอานี่เอา
โอ้ยน้ำลายหยด
ฮู้
ขอมือหน่อย
โซบะโซบะถ้าให้มือพี่ซานพี่ซานจะให้กินนี่ขอมือหน่อย
ให้มันกินก่อนแล้วให้มัน
อ่ะอ่ะ ขอมือหน่อยไม่เอาปากเอามือ นี่นี่เอานี่ขอมือหน่อยว่า โซบะนี่ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยโซบะขอมือหน่อย โซบะโซบะขอมือหน่อย เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ยยื่นมาเข้าใจไหม ต่อไปนะคะพี่ซานก็จะลองทำให้น้องโซบะผ่อนคลายแล้วก็จะค่อยป้อนคำสั่งนะ ขอมือหน่อยโซบะขอมือหน่อย ทีมงานค่ะขอของเล่นหน่อยค่ะ
รับนะ
โซบะ อุ้ยอุ้ย โซบะ โซบะ ขอมือโอ้ยาก
เอาอะไร
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ นี่ โอ้โห โอ้โหโอ้
โซบะมานี่สิ โซบะมานี่มาน้ำลายน้ำลายไหลโซบะมานี่มา น้ำลายไหล
หิวอะไรขนาดนั้นโอ้โห
เป็นเป็นหมาตะกะตะกาม
แต่ว่าน้องโซบะนะ
น้ำลายน้ำลายโซบะมาขอมือ โซบะขอมือ ขอมือหน่อย
เห็นเห็นเห็นสุนาพูดมือมือนี่ค่ะเห็น นี่
โก
นี่
ง
โกงเหรอ
ขี้โกงดูน้ำลายที่มันหก
น้ำลายใหญ่
ต้องสอนแบบว่า
โอ้ย
ซานทำอะไรเนี่ย
วิธีสุดท้ายของพี่ซานค่ะกลายร่างเป็นโซบะ
นี่พันอะไรฮะ
พันหมี
หมี หมาหมาพันหมีอ่าไปเรียกมาอีกรอบ
ทว่าทว่า Look at me look อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ได้กลิ่นได้ยินเสียงของกินได้ยินเสียงของกิน ยอมแพ้ ด้าน
โซบะโซบะปิ้ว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 เอ้ย
ไม่ได้ต้องลงโทษ
เพราะอะไรอ่ะนี่ไงมืออยู่เนี่ย
ไม่ได้ถ้าไม่สำเร็จต้องลงโทษเราจะให้ซานป้อนอาหารให้โซบะ
โอ้ easy easy
โดยที่คาบไม้สีแดงนั่นไว้
ฮะ
น้ำลายหยด
ไปใกล้ๆมัน เนี่ยโอเคยื่นหน้าออกมา
โซบะมันกลัวแกซาน
ฮะ
เร็ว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 
ว่าอ่ะกินดีๆ
โอ้ไม่มี
หมายังไม่เกิด
เนี่ยแหละที่มาของคำว่าหมาเมิน
เอากินดีๆก็ได้
อ่ะป้อนธรรมดา เออมันรังเกียจหน้าแกจริงๆด้วย
อ่า เป็นยังไงบ้างคะน้องๆสำหรับพี่ซานกับโซวะถ้าน้องๆอยากให้พี่ซานเล่นกับโซวะอีกนะคะก็คอมเมนต์มาตรงนี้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 แล้วก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามตรงไหน ตรงนี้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 ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีครับผมชื่อโซบะผมเป็นเพศชายผมหล่อผมดูดีผมขาสั้นนี่
โอ้ยโอ้ยน่ารักน่ารักอ่อนอ่อนโอ้ยนี่นี่
นี่นี่
โซบะอ่อนอ่อน
ไม่แบบตา
บะบะดูนี่ดูนี่